อ่ะก็เดี๋ยวพานั่งคันนี้ครับสอบถามหน่อยนะ วางเครื่องใหม่นะครับหมดไปเท่าไหร่ พลัง ปั๊มสายไม่เหลือแล้ว ไป เสี่ยป๊อบ เอ้า
พอหมดเลย
ไม่มีที่นั่งเหรอ
ไม่มีที่นั่งแล้วมีแต่
อ๋อนี่นั่งตรงนั้นแหละ
นั่งนี่แล้ว
โอ้ยได้อยู่ เออ ว้าเบาะก็ไม่มีเว้ย
ซื้อมาแล้วยังไม่ได้ทำ
อันนี้กะไม่ให้ใครมานั่งเลยใช่ไหมนี่
ขับคนเดียวเลยแล้ว
ฮะ
ไม่ให้ใครขึ้นน่ะ
เหรอแล้วนอนไงกลับบ้านเหรอ
เต็นท์กลางเต็นท์นอน
กางเต็นท์นอน
ครับ
โอ้
บางทีก็ไม่ได้กลางนอนอย่างนั้นเลยเมา
เมาทุกวันเหรอ
ไม่
อันนี้หุ้มใหม่เหรอ
ครับ
มันเป็นหนังอะไรเนี่ย
สั่งมาจากไอ้นี่ในเน็ตนะ
เหรอหุ้มเองเลย
เอามาปูเอง เอานั้นลองก่อนนะไอ้นี่นี่ ไอ้กันความร้อนนะครับ
อ๋อ
ครับ
เอากันความร้อนวางก่อน
ก็จะทำตู้ตีที่นอนแหละที่แรก
เออก็ตีเลยนี่ตีเป็นที่นอนเลย โอ้โห เป็นไงวางเครื่องใหม่
เข้าท่าอยู่
เข้าท่าอยู่นะ
อารมณ์มันขับรถปิกอัพเลย
นี่ ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ขับปั๊มสายแล้วมาขับคอมเร็วเป็นไง
ต่างกันเลยดิ
ต่างกัน
ครับ
ยังไงต่างกันยังไง
ต่างเพราะว่าแล้วแต่คนชอบมั้ง ผมเคยขับแต่ปั๊มซ้ายเลย
เอา เดี๋ยวถามก่อนทำไมถึง ไม่วางปั๊มสาย6สูบที่มันแรงกว่านี้ เครื่องเดิมเท่าไหร่นะ
165
165อ้าวทำไมไม่วาง Jo84
สู้ราคาไม่ไหวครับ
อ๋อราคานี่เอง
ครับ ถ้า ที่ลงคอมมันเร็วก็คือราคามันถูก
ราคาถูก
ครับ 85,000เอง
เนี่ย
ครับ
เครื่องของเกียร์
ครับผม
เฮ้ยไม่แพงนี่เนาะ
85,000
85,000
ครับ ทุกตัวมันมีอยู่3ตัวมั้ง
ตัวนี้มัน EGR เหลี่ยมหรือ EGR กลม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้เหรอ
ครับ
ไม่ได้ดูนี่
ไม่ได้ดูเลยช่างถอดออกหมดเลย
อ้าว ไม่ตอนเราซื้อมาไม่ได้ดูอ่ะ
ไม่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องพวกนี้เท่าไหร่
อ๋อเอาไปซื้อเองไหมล่ะ
ไหนผมนะ เขายกขึ้นรถให้เลย ไม่ได้ติดไม่ได้อะไรเลยนะคือ
อ้าวไปซื้อเครื่องนี้ไม่ได้ติดเครื่องดูเลย
ไม่ได้ติดเครื่องเลยคือเอามาเลย
อ๋อ
ฟุกอยู่
โอ้ย
อาศัยว่ามันมีสีติดอยู่บนหัวน็อตก็เอามาเลยทุกตัว
เหรอ อ๋อ
เสี่ยงดวงเลยวัดดวงเองครับ
เสียงดวงเลย โอ้กล้าเนี่ย โอ้วัดดวง อืม แล้วเครื่องเก่าขายเหรอนี่เหรอหรือว่าเก็บไว้
ขาย รอเข้ามาเอาครับ
อืมขายเครื่องเก่าได้เท่าไหร่
47,000
40,000อ๋อ47,000
ครับ
อันนี้85,000
เครื่องกับเกียร์
ไอ้นั้นล่ะขายไปเครื่องเกียร์เหมือนกัน
ครับ
เอื้อเอา ไปแล้วครับ
ไม่ค่อยมันไม่ค่อยได้กดคันเร่งเหมือนแต่ก่อน
อืม แตะแตะ
เตะไปเลย
แตะเบาๆ
ครับ
อืม
และทีนี้
เฟืองเดิมเหรอ
เครื่องเดิมครับ839แต่เป็นเกียร์เร็ว
839
ครับ
เกียร์เร็ว
ครับ ลองวันนั้นได้120อยู่
อืม
มันจะไป103อยู่ผมไม่กล้าผมปล่อยก่อน
อ๋อ
ให้ทีมงานช่างอันมาจัดการให้
อืมทีมงานช่างอัน
ครับวางเครื่อง
เอาค่าวางเท่าไหร่
55,000ครับมาทำที่บ้าน
50,000 มาทำอยู่บ้าน
ครับ
วางเครื่อง วายสาย
ครับ
รีมง remap
เรียบร้อยครับ55,000 ครับ
55,000 จบที่55,000
ครับ
อืม
แกก็มาทำอยู่3 วัน
3 วัน
ครับ
จบเลย
จบเลยได้ยินเสียงเลย3 วัน
อืม พวกอันนี้เดิมหมด
เดิมหมด
ชุดพวงมาลัยเดิมหมด มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมีวางเครื่องใหม่นี่
อย่างว่าจะซื้อจอไฟฟ้ามาใส่อยู่ครับของเมกาเนี่ย
อ๋อ คือหน้าปัดนี้ใช้ไม่ได้ดิ
ใช้ได้แต่ไอตัวเดียวนี่
ไฟเดียว
ไม่
ใช้อะไรได้มั่งนี่
ความเร็วเฉยๆครับ
ใช้ได้แต่ความเร็ว อย่างอื่นล่ะไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
แล้วไฟลงไฟเลี้ยวล่ะ
ได้เหมือนเดิมปกติ
อ๋อ
นี่ซื้อมาแล้วนี่จอ
อ๋อใส่ซื้อจอมาแล้วมันวัดอะไรมั่งไง
มันก็มันเป็นของ S700 นะ
อ๋อ
ซื้อมา2,000
หน้าจอ
พร้อมปลั๊กพร้อมอะไร
อ๋อแล้วมาใส่แทนตรงนี้เหรอ
นี่ว่าจะมาทำเบ้าใหม่
ทำเบ้าใหม่
ครับ ผมเห็นเขาทำกันอยู่นะมันข้ามรุ่นกัน
ได้ทำได้
พวก 10 ล้อผมเห็น10 ล้อก็ทำ
อืม หมดไปเท่าไหร่
150,000
150,000
เบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จเลย150,000
ครับ
อันนี้150,000นี่เรา หักค่า ขายเครื่องไปยัง
ยังครับ
หรือว่ายังไง
ยังไม่ได้หัก
150,000
ครับ
ลบขายเครื่องไปเท่าไหร่
47,000
47,000ก็แสดงว่าประมาณแสนต้นๆ101,000
แสนต้นๆครับ
อืม ลงเล่มลงอะไรพร้อม
เล่มจะไปลงตอนนู่นแหละตั้งตอนต่อภาษีครับมันค่อยไม่ได้ตรวจหลายที
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ประมาณแสนต้นๆนะครับ สรุปก็คือ ปั๊มสายนี่มันแพง
ราคาเอาเรื่องเลยปั๊มสาย เคยไปถามเครื่องตัวเดิมที่ผมใส่ WO6E อ่ะ
อืม
95,000แสนก็มีนะ
โอ้
แต่เครื่องยังสวยเลยครับ
อืม ไม่หาพวกไอ้26ปั๊มสายมาใส่
แค่นี้ก็จะลงไม่ได้แล้วนี่แคบ
เหรอ
ข้างเก่าเอา
อันนี้นี่คัสซีทำอะไรมั่งไหมได้ถางไหม
ทางไว้ตั้งแต่ซื้อรถมาแล้วครับ
อ๋อ ทำขาใหม่เหรอ
ใช่ครับ
อืม ทำขาจับแท่นเครื่องใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับช่างเลิศแกย้าย
อืม
ขยับเข้ามาข้างหลังอีก
อืม
ถ้าเอาที่เดิมเดี๋ยวอินเตอร์กับหม้อน้ำจะติด
อืม อันนี้คือโบเดิมเลย
โบเดิมครับ ช่างอันแกบอกว่า ให้เปลี่ยนโบใหม่อยู่ถ้าชอบเสียงอีกเสียงหนึ่ง
อืม อืม
ก็เลยว่ามีแผนจะเปลี่ยนอยู่ <laughs> ไม่ได้ทำหอนครับ
อันนี้หอนไหมอันนี้หอนไหม อ๋อ
ทำเดิมๆเลย
ทำแบบเดิม
ครับ ตะเขียว
ๆเอา
ชี้มานี่
หาในหน้าเหรอ
จะลงไหน
เอา ขายน้ำปลาแล้วเสี่ยป๊อบขายน้ำปลาแล้ว <laughs> อ๋อก็ลองดูครับใครอยากจะ เปลี่ยนรสชาตินะครับ จากปั๊มสายมาเป็นคอมนะ ลองดูครับ วางได้ หมดนะ
คนไหนจะสั่งดิน
อ๋อ
อย่าบอกนะเอากลับที่เดิม
แล้วกล่องเราไว้ตรงไหนกล่อง
นั่นข้างล่าง
อ๋อทางนี้เลยนะ
ครับ
7E แล้วมันถูกเนาะ
เต็มระบบ
ใจจริงนี่เอาใจจริง สมมติว่าเอา อยากเล่นจริงๆอ่ะปั๊มสายหรือความเร็ว
ใจผมอยากได้ปั๊มสาย
อืม แต่ว่าเนื่องด้วยจากราคา
<laughs> ใช่ครับราคาแก สูงเกินถ้าเป็นเครื่องตัดก็อยู่8-9 หมื่นแต่มันได้แต่เครื่องนะครับ
อ๋อได้แต่เครื่อง
แล้วมันเป็นเครื่องตัดลงเป็นเครื่องไทย
อืม
เสียงนู่นนั่นนี่
ถ้าได้ 6HK นะ
<laughs> เข้าได้มันนี่คือแคบแท้ เอาไว้ไม่หลักเนี่ย
เอา ทางแคบเลยเนาะ เข้าหมู่บ้านเนาะ
บ้านนี้มีแต่ซอยแคบๆครับ แต่ก่อนผมใส่บังฝุ่นใหญ่มาเข้าไม่ได้เลย
อืมเข้าไม่ได้เลย
ครับ ไปอยู่ชลบุรีใส่บังฝุ่นใหญ่ไปยังเขินเลยนะเสีย
อ้าวแถวนั้นไม่มี
อย่างแถวนั้นเขาไม่มีใหญ่ <laughs> ผมไปใหญ่คันเดียวเนาะ เขินเลยนะ
คือ
ได้ตัดออก แต่ราคาดีนะงานอยู่ชล
ทำไมไม่ถอดเก็บแล้วไปตัดออกทำไม อู
อาศัยว่าเดี๋ยวจะได้ลงไปอีก
้ อ๋อไปงานอะไรไปงานอะไรชลบุรี
งานรายวันนี่นะครับ
เออ
รายวันงานเที่ยววัน
เหรอ ได้เงินมาเยอะไหม
ได้ ไปอยู่ ไปวิ่งอยู่15วัน
15 วัน
ได้เงิน50,000 กว่าบาท
โอ้
มันราคาดีมัน วิ่งรายวันของโรงงานจีนครับ
โอ้วิ่งรายวันนั่นนะ
ครับ
15 วัน
วันละ3,300อ่ะ
อู้ ผมไปวิ่งรายวันเหรอ
ครับงานเที่ยวบ้างรายวันบ้างครับ
โอ้ 15 วัน
น้าพอดีน้าแกอยู่นู่นนะครับแกชวนไป
อ๋อ อู้ได้เงินจากนู่นบ่วางเครื่องนี่
อันนี้เงินแม่ยายคืนให้
ฮะ อ๋อ
แม่ยายคืนให้ 100,000
<laughs> อ๋อ
แม่ยายบอกให้ไปดาวน์รถใหม่
นี่ ให้ไปดาวรถใหม่
ไม่เอาอีก
หมายถึงว่าดาวรถดำเลยนะ
ครับ
ให้ไปดาวรถใหม่อู้ก็เลยตัดสินใจวางเครื่องดีกว่า
เอาเครื่องดีกว่า
อืม อู้ไปดาวรถใหม่ก็มาชนะส่งวะเนาะ
นั่นแหละรถยิ่งเยอะด้วยวันนี้
เออ ไม่ไหวหรอก
เอาเก่าๆเราไม่มีงวดนี่แหละ
อืม อุ้ยแค่นี้มันก็วิ่งได้แล้ว
ใช่ครับ
อืม วิ่งเต็มที่ประหยัดน้ำมันไหมน่ะ นี่วิ่งลองวิ่งเทียบกับเขายัง
ผมว่ามันน่าจะเท่าเดิมนะผมว่า
เท่าเดิม
เท่ากับเครื่องเก่าแต่คือ ได้ความเร็วกว่าเดิมมันทำเวลาได้ผมว่า
อืมเออ
แต่พูดถึงประหยัดประหยัดอยู่
อืม ขึ้นอยู่กับการขับด้วยแหล้วเนาะ
ใช่ ถ้าเห็น 8E ก็เอา 8E แหล้วทีแรกไปเห็น 7E ก็เลยเอา
อ๋อ
7E
อ้าว
ทีแรกคิดว่ามัน
อันนี้เบ้าเกียร์เดิมเลยเหรอ ตรงนี้
อันนี้ แต่ก่อน ใช่ครับเราแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นใส่ของล็อกกี้
อ๋อ
มันเป็น เกียร์ล็อกกี้ แต่ก่อนมันเป็นเกียร์แบบเกียร์โยง
อืม
เกียร์ลูกหมาก เลยมาแปลงเป็นใส่สายเอาดีกว่าครับ
ตอนนี้เป็นสายแล้ว
ครับ
ว้าเอา
แทนที่จะให้รถเล็กๆเข้ามาข้างใน
เอา
ดูพี่เขียวนี่
อืม ไปซื้อรถ3 คิวไหม เข้าง่ายเลยแหละ
ถ้ามาเมื่อวานนะโอ้อย่างมันเลย
โอ้เมื่อวาน
ทั้งลื่นทั้งติดทุกเที่ยวนะ
เนี่ย <laughs>
แมคโครเข็นตูดทุกคันเลยเมื่อวาน
เออ อันนี้เขาขุดสระแล้วนะ
ขึ้นบ่อ ครับ
อืม
ตอนนี้ขุดสระใหม่ที่แรกสระเก่า รถเยอะรถเยอะ
ไม่ลองสับเกียร์ฟืดฟาดฟืดฟาดดูสิ <laughs> อ่ะก็ประมาณ110,000ป่ะ นะครับ
ราคาเอา
อืม
ถ้าตีเครื่องเก่าไปเทิร์น
อันนี้ไปลำไปมาดเหรอ
นี่ครับไปรับไปมาดไปนี่ครับ
อ๋อนี่นะ
ครับ
อ๋ออ่ะก็เนี่ยไปจอดรอคิวนะครับ
ล็อกกี้จะคลองแก๊งแล้ว
รถเยอะจัด นี่วันหนึ่งได้กี่เที่ยวครับนี่
10 เที่ยว
10โอ้ตายแล้ว
รถ 11 คัน
<laughs> ขับเองไม่เป็นไรหรอก นี่ใครจ้างคนกลับไหมนี่นะนี่ ฮะ
มีแต่เท่าแก่แหละจ้างคนขับ
อ๋อ
ครับที่เหลือก็ขับเอง
อันนั้น ไม่เป็นไรไอ้รถ
แล้วก็พี่ตุ้ยจ้างคนขับคันล็อกกี้
บริษัท เหรอ
ครับ
ว่า เหลือเที่ยวเท่าไหร่นี่นี่วิ่งยังไง
115 บาทมั้ง
115 บาท
ครับ
10 เที่ยว
ครับแค่นั้นแหละ ครับ
น้ำมันก็700
ถึงไหมไม่ถึงหรอกผมว่า
500
1,000วิ่งอยู่3 วันก็มี
เออ <laughs> เออเอามันวิ่งไกลดินี่
วิ่งไกลมันวิ่งไม่ไกลครับ
บอยตรงนี้เอง นี่รอคิวก่อนโอ้ยเจอกันใหม่ครับ โอ้
แมคโครแหละล้าลอยเลย
เอ้ยไม่โกเนี่ยหวานหวานเจี๊ยบ
ใครอยู่วันนี้มีทรายงานทรายรองท้องมาแล้ว
ต้องไปหาวิ่งหินวิ่งทรายเพิ่มนะนี่
เหลือวิ่งทราย1,000เมื่อเช้าก็พอแล้ว วิ่งอยู่นี่ให้ได้สัก10 เที่ยวก็อยู่ได้แล้ว
โอ้ มีงานทรายสำรองอยู่
ครับ